วิดีโอนี้นะคะ คุณกำลังจะได้รับโอกาสในเรื่องใด วันอังคารนะคะ มีหมายเลขสาม เกี่ยวข้องกับราศีกรกฎ หมายเลขสี่ สี่ ในอีกสี่สัปดาห์ สี่เดือนเนาะ พลังงานที่อาจจะเกี่ยวข้องในช่วง ยี่สิบสอง เอ่อ มิถุนาไปจนถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคม วันจันทร์เกี่ยวกับหมายเลขสอง นะคะ มีพลังงานที่เกี่ยวข้องกับช่วงวันเวลาประมาณนี้คร่าวๆนะคะ วันอังคารเนาะ เป็นวันที่เหมาะกับการที่คุณจะ เอิ่ม ถ่ายทอดหรือว่าแสดงแนวคิดความคิดสร้างสรรค์ไอเดียต่างๆที่คุณมี นะคะ แล้วก็ไฮไลท์ไว้เลยว่าอะไรที่คุณอาจจะชอบมากที่สุดสำคัญมากที่สุดอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วแต่คนเนาะว่าคุณจะสร้างสรรค์ไอเดียเหล่านั้นเพื่ออะไร แล้วก็ในช่วงที่ เอ่อ เอ่อ ใน ช่วง ราศีกรกฎเนาะ หรืออาจจะเป็นช่วงเดือนในช่วงเดือนแบบ ยี่สิบสอง เอ่อ มิถุนายนนะคะ ไปจนถึงกรกฎาคมประมาณนี้ ยี่สิบสอง กรกฎาคม นะคะ หรือในอีกสี่เดือน สี่สัปดาห์เนี่ย คุณอาจจะมีในช่วงของ การที่จะต้องเหมือนเคารพอะ เคารพแล้วก็ให้ความสำคัญ หรือหันมา สังเกตความรู้สึกตัวเองนะคะอาจจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องฟังเนาะ ฟังเสียงความรู้สึกของตัวเอง นะคะ แล้วก็แน่นอนวันจันทร์เนี่ยก็อาจจะเหมาะนะกับการที่เหมือน ขอคำแนะนำนะคะ ไม่ว่าจากผู้รู้นะคะ หรือจากใครก็ตามที่อาจจะ เหมาะนะกับสิ่งที่ คุณลังเลสงสัยหรือต้องการคำตอบ ขอพลังงานโอกาสที่คุณจะได้รับหน่อยนะคะ โอกาสที่คุณจะได้รับ โอกาสในเรื่องใด อืม โอเคแหละ ก็คือเหมือนกับมันมีพลังงานที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือ พลังงานของความโหยหาคิดถึง พลังงานของความเศร้าหมองบางอย่างนะ หรือว่าอาจจะนอนไม่หลับในช่วงกลางคืนนะคะ หรือเป็นพลังงานของคุณจะรู้สึกเซนซิทีฟเป็นพิเศษนะคะ ในบางคนอาจจะเป็นช่วงวันนั้นของเดือนนะ ผู้หญิงนะคะ ในช่วงมีประจำเดือน หรือเป็นช่วงที่อารมณ์มันแบบนะคะ รู้สึกว่าเซนซิทีฟสุดๆนะคะ พลังงานของความคิดถึงมากๆนะ หรือพลังงานของความเศร้า ความหดหู่ใจที่อาจจะเกิดเพราะว่าฮอร์โมนของคุณก็ได้นะ วันนั้นของหรือว่าเป็นพลังงานที่คุณอาจจะกำลังเจอหรือว่าอยู่ดีๆมันก็มีความรู้สึกเหล่านี้ขึ้นมานะ พลังงานที่ในบางคนคุณอาจจะมีเซนส์หรือว่ามีการคาดเดาบางอย่าง หรือมันเป็นไอเดียบางอย่างที่แบบแวบเข้ามาแบบว่ามันแม่นนะคะ <laughs> เออ มันอาจจะมีสัญญาณบางอย่างเนาะ ที่อาจจะแม่นเป็นพิเศษเนาะ หรือ หรือคุณ คุณ คุณจะรู้สึกว่า เอ่อ คุณอาจจะมีสัญชาตญาณหรือมีการคาดเดาบางอย่างอะนะคะ ที่ ที่ทำให้ ที่ทำให้คุณ คุณรู้สึกว่า อุ๊ย น่าตกใจกับ กับความรู้สึกเหล่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็พลังงานที่อาจจะมีในเรื่องของความเกี่ยวข้องนะคะ กับ เอ่อ บ่วงกรรมบางอย่างนะคะ หรือว่าโซ่ตรวนบางอย่าง พันธะผูกพันบางเรื่องเนาะ ที่ทำให้คุณ คุณคิดกัดกุ้มหรือว่ายึดติดอยู่กับสิ่งเหล่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความทุกข์ใจบางอย่างเนาะ เพราะนั้นที่บอกไปตอนแรกเลยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะ เพราะนั้นแน่นอนแหละ คุณอาจจะมีพลังงานเหล่านี้ช่วงนี้เนาะ แต่มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือเป็นหลังนะคะ แบบฉับพลันทันด่วนด้วย เพราะนั้นคุณก็จะต้องเตรียมรอรับพลังงานนะคะ รอรับพลังงานของการเปลี่ยนแปลงเนาะ พลังงานของการเปลี่ยนแปลงนะคะ พลังงานของการเปลี่ยนแปลง การใช้ความรู้ความสามารถ ซึ่งเนี่ยแหละมีพลังงานที่เหมือนช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่ามันมีเรื่องให้แบบกัดกุ้มและนอนไม่ค่อยหลับนะคะ คุณอาจจะนอนไม่ค่อยหลับ มันเป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่าน เป็นช่วงของการที่เหมือนมันจะก้าวเข้าไปสู่จุดเปลี่ยนบางอย่างนะคะ เหมือนคุณใช้ความรู้ความสามารถอย่างมากนะช่วงนี้เนาะ หรือความรู้ความสามารถที่คุณมีอะค่ะ มันจะเป็น ปัจจัยสำคัญนะที่จะ เหมือน support และช่วยเปลี่ยนแปลงนะคะ ตลอดจนพลังงานที่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าพลังงานในเรื่องของ sense เนาะหรือว่าความรู้สึกการคาดเดาบางอย่างของคุณน่ะมันแม่นมากช่วงนี้นะคะ พลังงานเพิ่มเติมเนาะ เนี่ยค่ะเรียนรู้ในเรื่องของการรอคอยนะคะการรอคอยแล้วก็พยายามที่จะ เอ่อ ปัดทิ้งพวกพลังงานลบๆนะคะเพราะนั้นดูเหมือนช่วงนี้คุณอาจจะเซนซิทีฟมากๆนะคะนอนไม่ค่อยหลับ คิดมากวิตกกังวลเพราะนั้นตอนนี้โอเคละมันเป็นช่วงที่คุณจะต้องเรียนรู้ ในการทำสมาธิหายใจเข้าออกมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนนะคะแต่การเปลี่ยนแปลง นะคะมันมันจะต้องผ่านกระบวนการบางอย่างนะเพราะนั้นช่วงนี้อยากให้ค่อยๆเอ่อ สูดหายใจเข้าออกเนาะแล้วก็ มีความอดทนให้มากขึ้นนะคะแต่ความอดทนนั้นมันต้องเต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังนะคะ แล้วก็อดีตอะแน่นอนบางทีพลังงานที่ทำให้คุณรู้สึกเซนซิทีฟและอาจจะนอนไม่ค่อยหลับบางทีก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวในอดีตบางอย่างนะเพราะนั้นคุณจะต้องพยายาม เลิกนะคะลดละเลิก ในเรื่องของกับอดีตพลังงานในอดีตที่มันบางทีอาจจะยังฝังใจหรือยังกดทับนะคะทำให้คุณแบบเหมือนปล่อยวางได้ยากนะคะแล้วก็พลังงานที่เนี่ยเห็นไหมคะว่า อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับพิจิกนะคะราศีกันย์พลังงานที่ช่วงนี้นะคะ เป็นเป็นช่วงของการให้การทุ่มเทการทำต่อไปในสิ่งที่คุณทำอยู่แล้วหรือว่าถ้าเกิดคุณมีไอเดียเนาะเป็นช่วงของการทุ่มเทการให้นะพลังงานของการให้ให้ให้เต็มที่ให้ให้เต็มเปี่ยม นะคะเดี๋ยวสิ่งตอบแทนเนี่ยมันจะมาหาคุณเองแต่เราอย่าไปโฟกัส จนรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจหรือว่าจนเครียดมากจนเกินไปนะทุกอย่างมันมีเวลานะช่วงนี้ถ้าเกิดรู้สึกว่าทำให้ตัวเองสวยสดใสได้ ก็ดีนะคะสวยสดใสหรือว่าหล่อสดใสเป็นพลังงานของความงามนะคะไม่ว่าจะเป็นการแต่งเนื้อแต่งตัวแต่งหน้าหรือบุคลิกต่างๆที่ปรับให้ดูดีนะคะแล้วก็สุดท้ายค่ะแน่นอนไพ่ปิดจบเหมือนเดิมก็คืออย่างที่บอกไปว่า คุณน่ะกำลังก้าวเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงการก้าวเข้าสู่สิ่งใหม่การเริ่มต้นใหม่การได้มองเห็น หรือว่าได้รับหรือความรู้สึกคนใหม่ บรรยากาศใหม่ สิ่งที่จะนำมาซึ่งโอกาสทั้งสิ้นนะคะโอกาสการเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือนะเพราะฉะนั้น ไม่ว่าคุณจะเผชิญอะไรอยู่ก็ตามนะตอนนี้เนาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความรู้สึกของคุณเองนะ นั่นคือกระบวนการเนาะที่จะนำพาคุณไปสู่สิ่งใหม่นะคะ ที่จะเปลี่ยนแปลง แล้วก็จะทำให้คุณน่ะนะคะ รู้สึกถึงพลังงานนะคะ จากหน้ามือเป็นหลังมือพลังงานที่ดี จะปรับเปลี่ยนเนาะ ทำให้อารมณ์และความรู้สึกดาวๆเหล่านี้ไปอย่างแน่นอนนะคะ